วันนี้เราจะมารีวิวโน้ตบุ๊กที่ครบจบสำหรับสายครีเอเตอร์ทั้ง CPU แรง ตัวเครื่องวัสดุดี และจอภาพ OLED พับได้กับเครื่องนี้ครับ HP OmniBook X Flip 14 รุ่นปี 2025 มีอะไรน่าสนใจบ้างตามชมกันครับ สวัสดีเพื่อนชาว NotebookSPEC ครับ วันนี้เราอยู่กับโน้ตบุ๊กที่ตอบโจทย์ทั้งสายครีเอเตอร์นะครับ ด้วยตัวเครื่องที่สามารถพับปรับได้ 360 องศา มีปากกามาให้ด้วยนะครับ และยังตอบโจทย์สำหรับสายทำงานที่ต้องการโน้ตบุ๊กบางเบาพกพาสะดวกวัสดุดี สเปคแรงนะครับสำหรับทุกการทำงานไม่ว่าจะเป็นงานเอกสารระดับเริ่มต้น ไปจนถึงงานแต่งภาพหรือกระทั่งตัดต่อวิดีโอเครื่องนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้อย่างสบายๆนะครับกับซีรีส์ใหม่ของ HP ครับ HP OmniBook X Flip 14 นะครับ ชื่อก็บอกแล้วนะครับว่าเป็นไซส์ 14 นิ้วนะครับ น้ำหนักตัวเครื่องเพียง 1.39 กิโลกรัมนะครับเนี่ยบางเบาพกพาสะดวกมากๆนะครับ ยังมีปากกานะครับที่เป็นตัว Active Pen แถมมาให้ด้วยในเซ็ตนะครับ ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มแล้วนะครับ ให้มันวุ่นวาย นอกจากนั้นนะครับ ตัวเครื่องเองนะครับ มาในซีรีส์ OmniBook X มาพร้อม CPU ที่ออกแบบมาเพื่อการใช้งานด้าน AI อย่าง AMD Ryzen AI 7 350 นะครับ เห็นเครื่องเล็กๆเนี้ยได้ถึง Ryzen AI 7 เลยนะ ไม่ใช่เป็นรหัส U รหัส H ตัวอื่น แต่ว่าตัวนี้ทาง HP แล้วก็ทาง AMD เนอะเขาใส่สุดมาจริงๆนะครับ นอกจากนั้นตัวเครื่องเองนะครับ อยากให้ดูก็คือตัวเครื่องดีไซน์จะเป็นโลโก้แบบพรีเมียม หลายคนน่าจะเคยเห็นโลโก้ HP เป็นมาตรฐานจะเป็นกลมๆเป็นตัว HP นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นโลโก้ที่เป็นลายเส้นอย่างนี้นะจะเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่เน้นเป็นซีรีส์ระดับสูงนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ซื้อโน้ตบุ๊กไปอยากได้ความแตกต่างที่ไม่เหมือนกับซีรีส์อื่นตัวนี้ก็จะตอบโจทย์เพราะว่าราคาเครื่องตัวนี้ก็สูงประมาณนึงอยู่ แต่ว่าราคาสูงก็จริง แต่ก็จบสำหรับทุกการทำงานโดยเฉพาะเรื่องของวัสดุที่ผมอยาก present มากเพราะว่าวัสดุตัวเครื่องเป็นอลูมิเนียมคุณภาพดีมากๆนะครับและตัวเครื่องมีความแข็งแรงมากๆนะครับหลายคนอาจจะเห็นว่ามันดูหนานิดนึงนะแต่ความจริงคือน้ำหนักตัวเครื่องเบามากๆเพียง 1.39 กิโลกรัมนะครับแล้วก็วัสดุตัวเครื่องเนี่ยเวลาจับเนี่ยมันไม่เป็นลายนิ้วมือนะครับเนี่ยผมพยายามจับตัวเครื่องเองนะครับก็มีดีไซน์เป็นลักษณะขอบโค้งมนครับทั้ง 4 ด้าน ช่วยให้เวลาจับเนี่ยมันไม่รู้สึกบาดมือนะครับมีการลบคมหมดแล้วนะครับเนี่ยจับถือได้โดยที่เราไม่รู้สึกบาดมือนะครับแล้วก็ด้านหลังตัวเครื่องบริเวณบานพับก็จะมีโลโก้ OmniBook อยู่นะครับตรงนี้นะครับมีแต่ texture ซ่อนอยู่นะครับด้านหลังมีเพียงช่องระบายความร้อนนะครับด้านหน้านะครับไม่มีอะไรครับมีแค่เนี่ยจะมีช่องลำโพงอยู่ ซ้ายขวานะครับอยู่ตรงขอบด้านล่าง ซึ่งอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมไม่ได้ถูกบังนะครับแล้วก็ฝั่งซ้ายของผู้ใช้นะครับก็จะมีพอร์ต USB Type A HDMI ตัวเต็มนะครับ พอร์ต USB Type C นะครับ 2 พอร์ต เป็น USB C 4.0 นะครับ 2 พอร์ต แล้วก็เป็นพอร์ตชาร์จเป็นในตัวด้วยนะครับ 2 พอร์ตตรงนี้ แล้วก็ฝั่งขวาของผู้ใช้นะครับ มี Audio Jack Combo 3.5 มิล มี USB Type A 1 พอร์ต ก็พอร์ตพื้นฐาน Type A 2 พอร์ต Type C 2 พอร์ต Audio Jack แล้วก็ HDMI ตัวเต็มครบครันนะครับ ใต้เครื่องก็จะเป็นช่องระบายความร้อน แล้วก็มียางรองตัวเครื่องที่ยาวทั้งแถบเลยนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วก็ด้านบนด้านล่างนะครับ ครบ เครื่องนี้มาพร้อม Windows ลิขสิทธิ์แท้นะ Windows 11 Home ลิขสิทธิ์แท้ติดตั้งมาให้ แล้วก็มีโลโก้ตรงนี้ มาพร้อมการรับประกัน 3 ปี On-Site Service นะครับ แล้วก็มีประกันอุบัติเหตุให้ 1 ปี ประกันตัวของ Smart Friend ของ HP นะครับ เป็น call center พิเศษนะครับสำหรับการปรับแต่งตั้งค่าต่างๆเนี่ยสามารถโทรได้เป็น Smart Friend ให้อีก 1 ปีนะครับเรียกได้ว่าออปชั่นครบสำหรับทุกการใช้งานนะครับ เดี๋ยวมาลองแกะเครื่องกันนะครับ ผมดูแล้วเฮ้ยแกะเครื่องง่าย เดี๋ยวแกะเครื่องกันว่าภายในสามารถอัปเกรดอุปกรณ์อะไรได้หรือเปล่าครับ การแกะไม่ยุ่งยากครับ มีน็อต4ตัว น็อตน้อยมากนะครับ4ตัว แล้วก็จะมีน็อตตัวสุดท้ายตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นจุดให้เริ่มต้นสำหรับการงัดนะครับ ก็ค่อยๆงัดมาแซะตามร่องต่างๆนะครับ เปิดมาก็จะได้แผ่นอลูมิเนียม1แผ่นนะครับ อันนี้ ก็คือเอ้ยอลูมิเนียมจริงๆนะ แล้วก็ภายในนะครับ แบตเตอรี่ขนาดใหญ่มากนะครับ ไซส์อยู่ที่ 59.16 วัตต์ hour นะครับ ขนาดใหญ่แล้วก็ด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นตำแหน่งของลำโพง 2 ตัว ซึ่งดูเผินตอนแรกนึกว่าขนาดเล็กนะเอ้ยก็ใหญ่อยู่นะครับ แล้วก็เรื่องของคุณภาพเสียงเนี่ย คุณภาพเสียงดีนะครับ ตัวนี้เขาปรับจูนด้วยตัวของ Poly อยู่แล้วนะครับ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งธุรกิจหนึ่งของ HP ที่เขาซื้อมานะครับสำหรับการประชุม conference ปรับแต่งลำโพงต่างๆเนี่ย ชื่อเสียงของ Poly เนี่ยเชื่อถือได้นะครับ ถัดลงมาจะบอกถัดลงมาไม่ถูกสิถัดขึ้นมานะครับพัดลมระบายความร้อนตัวเดียวอยู่ตรงนี้นะครับ ขนาดประมาณนึงนะครับ ไม่ได้ใหญ่มาก แล้วก็มีท่อ heat pipe นำความร้อนไปตรงบริเวณของตัว CPU ซึ่งเขามีการซีลเหมือนตัวผ้าที่กันไฟฟ้าสถิตไว้นะครับ ก็เลยไม่อยากแกะออกมาตรงนี้ เพราะว่าเขาซีลไว้แน่นหนา เข้าใจว่าส่วนหนึ่งเพื่อป้องกันไฟฟ้าสถิต และก็ป้องกันความร้อนด้วยนะครับ เพราะว่าเขาใช้วัสดุที่เป็นลักษณะของผ้าที่มันไม่นำความร้อนนะครับ มันช่วย กันได้หลายอย่าง อันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความใส่ใจของทาง HP ซึ่งปกติเราแกะเครื่องมาก็มันโล่งๆไปเปื่อยๆใช่ไหมครับ อันนี้ก็ถือว่าปกป้องไว้ระดับหนึ่งแน่นอนครับ แรมไม่สามารถเปลี่ยนได้ แรมติดตั้งมาให้แล้วนะครับ 32 กิก on board แต่สิ่งหนึ่งที่สามารถเปลี่ยนได้คือบริเวณตรงนี้ครับ SSD จะเป็นไซส์ 2280 PCI Express Gen 4 นะครับ สามารถถอดเปลี่ยนได้เอง บางทีเราอยากจะได้เพิ่มความจุเป็น2 TB 4 TB ก็สามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับ เอาเป็นว่าเครื่องนี้มีการซีลปิดไว้อย่างดี และ SSD สามารถถอดเปลี่ยนได้ตามความต้องการของเราครับ มาส่องภายในกันต่อนะครับ ลองเปิดด้วยมือเดียวซิ ไม่ได้ เพราะว่าบอกอย่างหนึ่งว่าเนื่องจากเครื่องมันเป็นโน้ตบุ๊กแบบ 360 องศานะครับ ตัวบานพับและแม่เหล็กด้านหน้ามันเลยจะค่อนข้างแข็งนิดนึงนะครับ เราต้องจับนิดนึงแล้วก็งัดออกมา จริงๆก็มือเดียวได้อยู่แต่ว่าช่วงแรกแม่เหล็กเขาดูดแรงเพราะว่าเครื่องตัวนี้มันพับได้ 360 องศานะครับอ่ะขอพูดถึงตัวเครื่องหลักๆก่อนนะครับ ก็เนื่องจากเครื่องมันพับได้ 360 องศานะครับ ก็จะลองพับดูนี่ จะสังเกตว่าวัสดุตัวเครื่องนะครับ ปกติเนี่ยบริเวณคีย์บอร์ดเนี่ยจะเป็นวัสดุที่อาจจะไม่ค่อยแน่นหนาเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าตัวนี้เครื่องเขาให้วัสดุเดียวทั้งด้านหลังด้านฝาหลังจอรวมไปถึงบริเวณรอบคีย์บอร์ดเนี่ยมันทำให้ตัวเครื่องเนี่ยมีความแข็งแรงนะครับ แม้จะมีแค่คีย์บอร์ดนะเราก็สามารถแบบจับได้โดยที่ไม่รู้สึกว่าแบบมันอ่อนนุ่มจนเกินไปนะครับ บางเครื่องเนี่ยบางทีพอเราแยกจอออกจากคีย์บอร์ดแล้วนะครับเหมือนเจอเปิดจอขึ้นมาแล้วเนี่ยเวลาคีย์บอร์ดใช้งานเนี่ยมันจะมีการยวบอยู่แต่เนี้ยถือว่ามีความแข็งแรงดีนะผมกดให้ดู รวมไปถึงตัวจอเองนะครับ จอภาพเป็นจอภาพ OLED รองรับการ touch screen นะครับ จะมีความแข็งแรงที่ผมว่าเนี่ยปิดให้ดูเลย เฮ้ย ผมบอกเลยว่าเป็นเครื่องที่แข็งแรงดีมากๆ แล้วก็เราสามารถพับปรับได้ ชวบนี่360องศา จอภาพนะครับเป็นขนาด 14 นิ้ว 3K OLED 120 Hz นะครับ จอภาพเป็นจอสุดที่สุดของตัว OLED เท่าที่ทาง HP จะใส่เข้ามาได้นะครับ จริงๆ มันมีตัว 4K 4K แต่ว่าสำหรับสายทำงานผมว่าตัวนี้มันเพียงพอสำหรับการใช้งานแล้ว เพราะทั้งได้ทั้งความละเอียดระดับ 3K refresh rate 120 Hz เราสามารถใช้งานได้นานๆ โดยที่สายตาเราไม่เมื่อยล้านะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องของความเที่ยงตรงของสีที่การันตี 100% DCI P3 ซึ่งเดี๋ยวผมทดสอบให้ดูกันว่ามันตรงจริงไหมนะครับ จอภาพผมชอบมากนะครับ เพราะว่าการใช้งานต่างๆ รวมไปถึงการเขียนเนี่ยมันสามารถตอบสนองได้นะครับ การใช้งานปากกาของตัว OmniBook X เครื่องนี้ก็สามารถใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพสำหรับใครที่ต้องการสายใช้งานด้านวาดเขียน drawing ต่างๆ หรือกระทั่งการ mark ทำรูปเนี่ยก็สามารถใช้ปากกาคู่กับตัวจอนี้ใช้งานได้อย่างสบายๆนะครับอ่ะกลับมาการใช้งานรูปแบบอื่นๆนะครับ เช่น อันนี้ก็จะเป็นการใช้งานด้านเต็นท์ส่วนอีกโหมดหนึ่งที่อยากจะแนะนำก็คือการใช้งานลักษณะนี้นะครับ การใช้งานลักษณะนี้จะเหมาะกับการชม entertainment มากกว่า เพราะว่าเราพิมพ์เนี่ยจอมันจะมีการขยับใช่ไหมครับ แต่ว่าข้อดีของมุมลักษณะนี้คือเราสามารถตั้งได้ แบบตั้งแนวตั้ง 90 องศาเลยนะครับ หรือว่าจะวางนอนเยอะหน่อยก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกัน หรือ basic สุด การใช้งานในรูปแบบโน้ตบุ๊กนะครับ ก็เนี่ยใช้งานได้ แล้วก็ อีกสิ่งหนึ่ง ที่อยากจะพูดถึงก็คือตัวกล้องเว็บแคมนะครับ ตัวกล้องเว็บแคมตัวนี้เป็นแบบ5ล้านพิกเซล มี IR Camera นะครับ แล้วก็มีตัวปุ่มชัตเตอร์ปิดอยู่ตรงนี้นะครับ เวลาปิดมันจะขึ้นโลโก้ตัวนี้เลย ตัวคีย์บอร์ดนะครับ หลายคนอาจจะรู้สึกแปลกๆ เพราะว่ามันเป็นคีย์บอร์ด ที่ปุ่มค่อนข้างชิดกัน ผมลองใช้งานแล้ว ผมชอบมันแบบนี้มากกว่า เพราะว่า 1 คือสัมผัสปุ่มมีความนุ่มเหมาะสำหรับสายทำงานนะครับ สวัสดีครับ และการพิมพ์จริงๆ เราไม่ได้รู้สึกว่าพิมพ์แล้วมีโอกาสไปโดนปุ่มข้างเคียงโดยไม่ตั้งใจนะครับ เพราะว่าปุ่มมีขนาดใหญ่มากเหมาะกับผมที่มือนิ้วเนี่ยค่อนข้างใหญ่ เวลาพิมพ์ต่างๆ มันพิมพ์สัมผัสได้สะดวกกว่านะครับ แล้วก็การใช้งานปุ่มหลักๆ ที่เราใช้งานในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็น Enter เป็นปุ่ม Shift หรือแม้กระทั่งปุ่มลูกศรเองโดยเฉพาะลูกศรซ้ายขวาเนี่ยมีขนาดใหญ่ ปุ่มเปิดเครื่องอยู่ทางขวาสุดนะครับ ข้างปุ่ม Del อาจจะมีขัดใจนิดนึงสำหรับใครที่ใช้งานปุ่ม Del หรือปุ่ม Delete บ่อยๆนะครับ แต่ถ้าเราเผลอกดไป ไม่ดับนะครับ เครื่องนี้คือเราสามารถกดปุ่ม power ได้โดยที่ไม่ดับเพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยเขา set up มาไว้แล้วว่า เผลอโดนปุ่มปิดเครื่องแทนปุ่ม Del จะมีปัญหาไหมไม่มีครับ แล้วก็มีปุ่มแคปหน้าจอนะครับ ปุ่มเปิดตัวซอฟต์แวร์ของทาง HP นะครับ ซึ่งมีซอฟต์แวร์ของ My HP สำหรับการปรับแต่งตัวเครื่องอยู่นะตรงนี้จะมีซอฟต์แวร์แล้วก็แน่นอนครับ เครื่องนี้มีตัว Copilot มาให้แล้วนะครับ เพราะว่าตัว CPU เป็น CPU AMD Ryzen AI 7 350 ซึ่งมีค่า TOPS สูงถึง 50 TOPS ใครที่ต้องการโน้ตบุ๊กสำหรับการใช้งานด้าน AI บางคนอาจจะคิดไม่ออกว่า เราต้องซื้อโน้ตบุ๊กที่มันใช้งานด้าน AI ไปทำไมนึกง่ายบางทีเราแค่ต้องการแปลภาษา สมมุติเรามีนายฝรั่งมานะครับ เราไม่สันทัดภาษาอังกฤษ เราก็สามารถอัดเสียงไว้แล้วให้ Copilot ช่วยในการแปลภาษาได้ หรือเรื่องง่ายๆ อย่างตัวกล้องเว็บแคมนะครับ เราสามารถให้ตัว AI หรือตัว NPU เนี่ยตัดฉากหลังได้ รวมไปถึงเครื่องนี้ตัวไมค์ยังรองรับการตัดเสียงรบกวนนะครับ แล้วก็ฟังก์ชัน AI อื่นๆ ที่สำหรับสายทำงานแล้วกันนะครับ ผมว่ามีความจำเป็นในปัจจุบันที่เราต้องการใช้งานส่วนประชุมเอ่ยแปลภาษา หรือกระทั่งตั้งค่าบางอย่างที่สำหรับผู้ใช้งานมือใหม่ เราอาจจะไม่รู้เราสามารถใช้ Copilot เพื่อ search ได้ว่าเราจะตั้งค่าเปิด Night Mode ยังไง ตั้งค่าปรับการใช้งานแบตเตอรี่ยังไง ก็สามารถใช้ Copilot เข้าไปช่วยงานได้นะครับ แล้วก็ Touchpad เองก็มีขนาดใหญ่ใช้งานดีนะ ผมใช้งานแล้วชอบ เราสามารถใช้งานด้าน 3 นิ้ว 4 นิ้วได้อย่างไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็ข้างๆกันก็จะมีโลโก้ตัว OmniBook X และโลโก้ AI ด้วย เพื่อการันตีว่าเครื่องนี้มาพร้อมฟังก์ชันการใช้งานด้าน AI เต็มประสิทธิภาพนะครับ โดยรวมภายในคีย์บอร์ดชอบนะครับ แต่อาจจะมีขัดใจบริเวณตรงนี้ที่เป็นช่องระบายความร้อนและมีพัดลมอยู่นะครับ มันมีความร้อนสูงเวลาเราทำงานหนักๆแต่เราสามารถใช้งานได้โดยที่ไม่ได้รู้สึกว่ามันร้อนจนรบกวนผู้ใช้จนเกินไปนะครับ อันนี้มีข้อขัดใจอยู่อย่างเดียวแต่อื่นๆโดยรวมทั้งหมดเป็นโน้ตบุ๊กที่วัสดุดีและคีย์บอร์ดพิมพ์สนุกมากครับ ก่อนไปพูดถึงรายละเอียดอื่นๆของตัวเครื่องนะครับ ขอพูดถึงตัวอะแดปเตอร์นิดนึงอะแดปเตอร์จะเป็นอะแดปเตอร์ขนาด 65 วัตต์นะครับ ขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะครับอ่ะลองดู แต่ว่าเขาจะมีสายที่ให้มายาวประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็สายผมชอบ HP อย่างหนึ่งก็คือเขาให้สายถักมาเนี่ย มันรู้สึกว่ามันให้ความหรูหราพรีเมียมมากขึ้น แล้วก็แน่นอนครับพอร์ตอะแดปเตอร์ชาร์จหลักๆ ก็คือพอร์ต USB Type C อะแดปเตอร์ power กับตัวสายที่เป็น power cord นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาใช้งานเราก็สามารถพกแยกกันได้นะครับ หรือถ้าใครที่อยากใช้งานอะแดปเตอร์อื่นที่เป็นพอร์ต USB Type C ก็สามารถใช้งานได้นะครับ พอร์ต USB Type C ที่อยากจะแนะนำอะแดปเตอร์ที่อยากจะแนะนำก็คือตัว sizing ประมาณ 65 วัตต์ขึ้นไป ก็จะสามารถชาร์จเครื่องนี้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ ถ้าใช้อะแดปเตอร์ที่วัตต์ต่ำกว่านั้น มันจะชาร์จได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับ แต่ก็สามารถใช้งานอะแดปเตอร์อื่นๆได้นะครับ อันนี้ไม่มีปัญหา มาถึงสเปคโดยละเอียดของ HP OmniBook X14 นะครับ รหัส FK0053AU นะครับ เครื่องนี้ราคาค่าตัวอยู่ที่ 46,990 บาท แต่อย่าเพิ่ง stun ครับ ราคานี้ผมบอกเลยว่า HP ให้สุดจริง ๆ นะครับสำหรับโน้ตบุ๊กสายทำงานก็คือตัว CPU นะครับ AMD Ryzen AI 7 350 นะครับ และยังมาพร้อมการ์ดจอ onboard ประสิทธิภาพสูงอย่าง AMD Radeon 860M Graphics นะครับ RAM จะเป็น 32 GB LPDDR5X Plus 7500 MHz นะครับ RAM ก็ใส่มาให้สุด SSD 1 TB PCI Express Gen 4 นะครับ จอภาพ 14 นิ้ว 3K 2880 คูณ 1800 เป็นแบบ Touch Screen Panel แบบ OLED รองรับฟังก์ชัน Low Blue Light นะครับ 120 Hz VRR 400 nit ที่ผมบอกว่า 120 Hz VRR ก็คือตัวเครื่องสามารถปรับ refresh rate ได้ตามการใช้งานของเรา เมื่อเราต้องการใช้งาน refresh rate สูงๆ ตัวเครื่องจะสามารถปรับเพิ่มมาจนสุดที่ 120 Hz แต่ข้อจำกัดของ 120 Hz ก็คือใช้พลังงานเยอะใช่ไหม จอภาพสามารถลด refresh rate เหลือสักประมาณ 60 Hz เพื่อให้ตัวเครื่องสามารถใช้งานได้นานขึ้น แบตเตอรี่ใช้งานได้ยาวนานขึ้น เหมาะสำหรับใช้งานด้านเอกสารหรืองานใช้งานด้านอื่นๆ ที่ไม่จำเป็นต้องใช้ refresh rate เยอะ OS นะครับ จะเป็น Windows 11 Home มาพร้อม Office Home 2024 ลิขสิทธิ์แท้ติดตั้งมาให้เลย การรับประกัน 3 ปี On-Site Service มี Smart Friend และประกันอุบัติเหตุให้อีก 1 ปีแรกนะครับ น้ำหนักตัวเครื่อง 1.39 กิโลกรัม การ์ด Wi-Fi จะเป็น Wi-Fi 7 ติดตั้งมาให้แล้วนะครับ และทั้งหมดนี้คือสเปคของ HP OmniBook X14 นะครับ จอสุด CPU Ryzen 7 AI ตัวแรงนะครับ แรมใส่มาให้ 32 GB SSD 1 TB ก็เรียกได้ว่าพร้อมใช้งานสำหรับสายครีเอเตอร์และสายทำงานแล้วนะครับ ในส่วนของประสิทธิภาพนะครับ ขอเริ่มที่ตัว PC Mark 10 นะครับ คะแนนอยู่ที่ 7,351 คะแนน ก็ถือว่าค่อนข้างสูงถ้าเทียบกับโน้ตบุ๊กในระดับเดียวกันนะครับ ส่วนใหญ่เฉลี่ยที่ผม test ก็อยู่ประมาณ 6,000 กว่าใช่ไหมแต่ตัวนี้ขึ้นมา 7,300 ก็ถือว่าสูงนะครับสำหรับการทำงานหนักๆตัดต่ออะไรเงี้ยทำได้ มาถึงในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ เป็นข้อสังเกตอย่างหนึ่งของผมแล้วกันครับ แบตเตอรี่เครื่องนี้นะครับ ใช้งานไม่ว่าจะใช้งานแบบเต็มที่เต็มประสิทธิภาพ หรือจะใช้งานทั่วๆไปนะครับ แบตเตอรี่จะใช้งานได้ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 6-7 ชั่วโมงนะครับ คิดว่าเป็นข้อดีอย่างหนึ่งแล้วก็คือแบตเตอรี่เนี่ยมีความเสถียรไม่ว่าเราจะใช้งานหนักใช้งานเบานะครับ แบตเตอรี่ก็ยังสามารถใช้งานได้นานนะครับ ถัดมาในส่วนของกราฟิกการ์ดนะครับ เครื่องนี้มาพร้อมการ์ดจอบอร์ดเป็น AMD Radeon 860M นะครับ คะแนนของ 3D Mark เริ่มที่ Cinebench Lite อยู่ที่ 2,389 คะแนน และ Time Spy ปกติอยู่ที่ 2,776 คะแนน ถัดมาตัว Cinebench 2024 นะครับ CPU Multiple Core อยู่ที่ 734 คะแนน และ Single Core อยู่ที่ 112 คะแนนนะครับ ถือว่าคะแนนสูงเทียบได้กับตัว CPU ระดับท็อปของค่ายอื่นๆเลยนะครับ สามารถใช้งานหนักๆได้ และก็มาถึงในส่วนของ SSD นะครับ SSD เครื่องนี้ทาง HP ก็ให้มาเต็มนะครับ ความจุ 1 TB PCI Express Gen 4 ใช่ไหมครับ ความเร็วการอ่านสูงสุดอยู่ที่ 6,119 เมกะไบต์ต่อวินาที และเขียนอยู่ที่ 329 เมกะไบต์ต่อวินาที และเมื่อกลับมาดูในส่วนของหน้าจอนะครับ จอตัวนี้เป็น 3K OLED 120 Hz นะครับ HP ใส่มาสุด ขอบเขตสีนะครับ จะอยู่ที่ 100% sRGB 94.7% Adobe RGB และ 99.9% DCI-P3 เรียกได้ว่าสีตรงซื้อไปทำงานกราฟิกใช้งานตัดต่ออะไรเงี้ยไม่ต้องห่วงว่ามันต้อง calibrate หน้าจอตัวนี้สามารถใช้งานได้นะครับยาวๆสบายๆถัดมาจะเป็นเรื่องของความร้อนนะครับ อันนี้ผมขอพูดนิดนึงแล้วกันนะครับในส่วนของความร้อนเนี่ยเครื่องไม่ได้ร้อนจนเกินไป แต่เมื่อเราทำงานหนักๆมันจะมีความร้อนแผ่บริเวณทางด้านซ้ายของเครื่องนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมลองกล้องจับความร้อนไว้นะครับอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ประมาณ 50 องศาต้นๆและ ช่องระบายความร้อนถ้าเรากางจอภาพมากระดับหนึ่งเนี่ยมันจะมีบางส่วนที่ความร้อนถูกถ่ายเทเข้ามาบริเวณหน้าจอนะครับแต่ไม่ได้เยอะ ใช้คำว่าไม่ได้เยอะนะครับเดี๋ยวมีภาพกล้องจับความร้อนให้ย้ำอีกทีหนึ่งว่ามันมีบางส่วนเพิ่มขึ้นมาแม้ตัวเครื่องอาจจะดูร้อนนะครับเพราะอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่100 องศาเซลเซียสแต่เฉลี่ยอยู่ประมาณ 96.6 องศาเซลเซียสและนั่นก็คือเรื่องของการระบายความร้อนนะครับสรุปส่งท้ายสำหรับ HP OmniBook X Flip 14 นะครับอย่างแรกที่ผมจะพูดถึงก็คือเรื่องของประสิทธิภาพเพราะปกติโน้ตบุ๊ก sizing ประมาณนี้บางเบาประมาณนี้ส่วนใหญ่จะได้แค่รหัส U ที่เน้นเรื่องของการประหยัดพลังงานแต่ตัวนี้ให้ CPU ถึงระดับ AMD Ryzen 7 AI 350 ที่ให้ประสิทธิภาพสูงมีค่า TOPS สูงระดับ 50 สำหรับใครที่ต้องการใช้งานด้าน AI นะครับ CPU ตัวนี้สามารถตอบโจทย์ได้นอกจากนั้นยังเล่นเกมได้ยังทำงานหนักๆได้อย่างไม่มีปัญหาเหมือนกับตัว CPU ที่เป็นรหัส H หรือ HX เลยนะครับเหมาะกับเพื่อนๆที่เป็นสายครีเอเตอร์และวัยทำงานที่ต้องการโน้ตบุ๊กตัวจบสักหนึ่งเครื่องนะครับและการรับประกันยาวๆไปเลยนะครับ3 ปี on-site มีประกันอุบัติเหตุให้ 1 ปี และก็ Smartfren อีก 1 ปี ตัวจบสำหรับสายครีเอเตอร์ที่ต้องการใช้งานปากกาและพกพาหนึ่งเดียวไปพร้อมๆกันกับเครื่องนี้ครับ HP OmniBook X14 เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์กันมาได้ครับสุดท้ายนี้นายโยขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ